อันนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับ กด 1 ครั้งก็จะเป็นเลือกปรับอุณหภูมิ เป็นเบอร์ 1 2 3 4 5 6 ปรับได้ 6 ระดับนะครับ ส่วนอันนี้ปุ่มกดปุ่มโหมดอีกครั้งก็จะเป็นปุ่มตั้งเวลาครับ นี่ครับ 1 ตั้งได้สูงสุด 12 ชั่วโมงครับ ถ้าเครื่องทำงานก็จะขึ้นว่า work นะครับ ก็แป๊บเดียวก็อุ่นเริ่มอุ่นแล้วนะครับ ส่วนถ้าจะปิดก็ กดปุ่ม power ค้างไว้สัก 1 วินาทีครับ ก็ สินค้ามีคุณภาพดีมากครับ รีโมทก็แน่น เปิดก็กดค้างไว้ 1 วินาที ใช้งานสะดวกง่าย ตั้งเวลาก็สะดวก ก็คือถ้าจะนอนก็สามารถตั้งเวลาแล้วก็นอนไปได้เลยครับ เป็นผ้าห่มไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด เป็นกำมะหยี่หนานุ่ม เป็นผ้าห่มไฟฟ้าที่ใช้ห่มได้อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่ามันมีความนุ่มมาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ หรือว่าผู้ป่วยก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ